สวัสดีค่ะ ผู้นำองค์กร ผู้บริหาร และหัวหน้าทุกระดับชั้นที่กำลังฟังอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast ของรถเมย์นะคะ วันนี้รถเมย์ไม่ได้จะมาสอน ไม่ได้จะมาโค้ชและไม่ได้จะมาแจก KPI แต่จะมาเล่า นิทาน นิทานที่ฟังแล้วหลายคนอาจหัวเราะ แต่หัวเราะไป มืออาจสั่นไป นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า นิทานมดน้อย หรือชื่อรองว่า คู่มือบริหารองค์กรที่ล้มเหลวโดยไม่รู้ตัว กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในองค์กรแห่งหนึ่ง มีพนักงานตัวเล็กๆ ตัวหนึ่ง ชื่อว่ามดน้อย มดน้อยเป็นพนักงานในฝัน มาทำงานเช้า ทำงานจริง กลับบ้านดึก ไม่ดราม่า ไม่โพสต์แขวะบริษัท ผลงานดี หัวหน้าหายก็ยังทำงานได้ เรียกง่ายๆว่า พนักงานที่องค์กรไม่เคยเห็นค่า เพราะเขาไม่เคยสร้างปัญหา CEO ขององค์กรนี้คือสิงโต สิงโตเป็นผู้นำสายวิสัยทัศน์ ชอบคำว่า คิดใหม่ สิงโตมองมดน้อยแล้วคิดว่า ไม่มีหัวหน้า มดน้อยยังทำงานดีขนาดนี้ ถ้ามีหัวหน้าเพิ่ม องค์กรเราน่าจะดูเป็นองค์กรมากขึ้น และนี่คือประโยคที่สร้างตำแหน่งงานได้มากที่สุดในโลก สิงโตจึงจ้างแมลงสาบมาเป็นหัวหน้ามดน้อย แมลงสาบไม่ถนัดทำงานหน้างาน แต่ถนัดมากเรื่อง present แมลงสาบเขียนรายงานเก่ง เก่งแบบอ่านแล้วเหมือนองค์กรกำลังไปได้สวย ทั้งที่ของจริงยังไม่ขยับ สิ่งแรกที่แมลงสาบทำคือ ตั้งระบบลงเวลา ตั้งระบบรายงาน ตั้งระบบประชุม งานยังไม่เดิน แต่ระบบเดินก่อน แมลงสาบรู้สึกว่าตัวเองเริ่มยุ่ง เลยจ้างควายมาเป็นเลขา ควายทำทุกอย่างยกเว้นเข้าใจงาน หน้าที่หลักคือ เดินเอกสาร ชงกาแฟ และถามมดน้อยว่า รายงานนี้ทำยังคะ ทั้งที่มดน้อยกำลังทำงานอยู่ มีคอมพิวเตอร์ ต้องมีไอทีเลยจ้างเห็บมาเป็น IT Manager จากนั้นก็มีงบ มีทีม มีระบบ มีอีเมล CC ทั้งองค์กร องค์กรเริ่มดูใหญ่ แต่ผลงานเริ่มหาย มดน้อยจากที่เคยทำงานทั้งวัน ตอนนี้ใช้เวลาครึ่งวันประชุม อีกครึ่งวันอธิบายงานที่เคยทำได้เอง มดน้อยเริ่มเงียบ เริ่มช้า เริ่มไม่เสนอไอเดีย แมลงสาบเห็นแล้วสรุปทันทีว่า มดน้อยไม่เหมือนเดิม ไม่ถามว่าระบบมันเยอะไปไหม ไม่ถามว่างานจริงหายไปไหน เพื่อแก้ปัญหา แมลงสาบตั้งหัวหน้าแผนก ตำแหน่งนี้ตกเป็นของตัวทาก เหตุผลคือ ทากทำงานช้ามาก ดูแล้วน่าจะรอบคอบ นี่คือเหตุผลที่องค์กรจำนวนมาก เลือกคนไม่ทำงานมาคุมคนทำงาน ทากใช้เวลา ตรวจ จด สรุป แล้วทำรายงานว่า แผนกมดน้อยมีประสิทธิภาพลดลง รายงานถูกส่งขึ้นไป สิงโตพยักหน้า เพราะมีกราฟ มีเปอร์เซ็นต์ มีคำว่า strategic สุดท้าย องค์กรจ้างที่ปรึกษา ที่ปรึกษามองตัวเลข แล้วสรุปว่า คนเยอะไป ผลงานเลยน้อย และคำถามสุดท้ายคือ จะลดใครก่อนดี แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แมลงสาบ ไม่ใช่ควาย ไม่ใช่ทาก ไม่ใช่เห็บ แต่เป็น มดน้อย เหตุผลคือ ทัศนคติไม่ดี ไม่กระตือรือร้น หมดไฟ ทั้งที่ไฟนั้นองค์กรเป็นคนดับเอง นิทานเรื่องนี้ไม่ได้ด่าใคร แต่เตือนผู้นำทุกคนว่า บางครั้ง องค์กรไม่ได้ล้มเพราะคนไม่เก่ง แต่ล้มเพราะบริหารความเก่งไม่เป็น ถ้าคุณเป็นผู้นำ ลองถามตัวเองสักนิด วันนี้คุณกำลังเพิ่มคน หรือเพิ่มงานจริง คุณฟังเสียงพนักงานหรือฟังรายงาน และคุณกำลังรักษามดน้อย หรือกำลังสร้างแมลงสาบเพิ่ม เพราะสุดท้ายแล้ว องค์กรที่ไม่มีมด ต่อให้มีสิงโต ก็ไม่มีอะไรให้ล่า ขอบคุณผู้นำทุกท่านที่นั่งรถเมย์มาด้วยกัน หวังว่าวันนี้จะลงจากรถ พร้อมคำถามดีๆ กลับไปที่องค์กรของคุณ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ